สวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดกระทุ่มเสือปลานะครับโอ้โหแต่ก่อนนี่ก็มีต้นกระทุ่มเยอะมากเลยนะฮะมีเสือปลาด้วยนะครับแม่อันนี้เป็นประวัติแบบนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาพบกับเรียกว่าเป็นเจ้าถิ่นนะครับท่านพระครูนะครับผมชื่อท่านสุดยอดมากเลย
ใช่ไหม
พระรัตนตรัยนะครับโอ้โหชื่อดีมากเลยครับนมัสการครับพระเดชพระคุณครับ
อ้าวเจริญพรครับพี่มหาเนาะเรียกว่ามหาได้ไหมเนี่ย
โอ้ย ได้ครับเรียกมาหากันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียกว่าอาจารย์มหาแล้วกันเนาะ
โอ้โห
โอ้ดีใจนะติดตามผลงานกันอยู่เลย
นามเต็ม นามเต็มว่ายังไงนะครับ
อาตมาพระครูวินัยธรรัตนไตร
โอ้โห พระครูวินัยธรรัตนตรัยเลย
ครับชื่อนี้พ่อแม่ตั้งมานะครับไม่ได้เปลี่ยนใหม่
ครับผมแนะนำนะครับวัดกระทุ่มเสือปลาอยู่ที่ไหนยังไงประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างครับพระคุณเจ้าครับ
เจริญพรอย่างนี้นะครับวัดกระทุ่มเสือปลาเนี่ยคาดว่าสร้างเมื่อประมาณปี สองพันสามร้อยสิบ
อืมครับ
แต่ไม่ได้ระบุชื่อผู้สร้างเพราะว่าอาจจะการเก็บข้อมูล
ครับ
แล้วมาในภายหลังที่พอจะสืบทราบประวัติได้ก็คือว่า มีการขุดลอกคูคลองครับ
ครับ
โดยให้ขุนประเวศชนารักษ์
ครับผม
เฒ่าแก่ชาวจีนนะครับเป็นคนอุปถัมภ์ค้ำจุนวัดนี้
อืมครับ
นะครับแล้วก็เส้นนี้จะเป็นคลองที่ขุดโดยสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ
ครับผม
วัดนี้จึงมีตำนานที่เก่าแก่มากในเขตประเวศนี้ครับ
โอ้แต่ปลายปลายสมัยกรุงศรีอยุธยามาเลย
อยุธยามาถึงรัตนโกสินทร์เลยครับ
ครับผม
มีร่องรอยพระโบราณก็คือที่หอสวดมนต์นะครับ
ครับ
แล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีเก่าๆที่สืบทอดกันมาครับผม
ครับผมโอ้
เจริญพรจ้ะ
แล้วมาที่วัดกระทุ่มเสือปลามีอะไรให้ดูอะไรยังไงบ้างวันนี้รบกวนท่านพระเดชพระคุณ
โอ้เยอะมากครับ อันนี้
พระครูได้พาไปนะครับ
เขาบอกว่ามาถึง นะครับพุทธเจ้าเนี่ยบางนี้เขาเรียกว่า พระพุทธชินราชนะครับชินราชที่สวยงามมากชินนะแปลว่าอะไรนะครับชัยชนะใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับชนะ
แปลว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เหนืออุปสรรคพยันตรายทั้งหลายนะครับ
ครับ
ก็ขอเชิญนะครับญาติโยมแล้วก็สาธุชนทุกท่านนะครับมาถึงให้กราบพุทธชินราชก่อนนะครับ
หลวงพ่อพุทธราชก่อนเลย
เพื่อขอพรนะครับเพื่อให้อุปสรรคผ่านพ้นไปนะครับ
อืมครับ
ทางด้านนี้นะครับจะเป็นเขาเรียกว่าวิหารหลวงพ่อโต
องค์หลังสุดนะฮะ
นะครับองค์หลังสุดเขาเรียกว่าหลวงพ่อโตวัดหลักสี่ หลวงพ่อโตวัดบางพี นะครับหลวงพ่อโตวัดบ้านแหลมแล้วก็หลวงพ่อโสธรทุกวันพระนะครับถ้าโยมจะพอเห็นร่องรอยเห็นไหมครับ
ทำไมครับ
จะเหมือนมีน้ำไหลลงมาเห็นไหม
โอ้เสาตกน้ำมันเหรอฮะ
ใช่ครับ พอสร้างเสร็จเสาอันนี้ก็เกิดปาฏิหาริย์คือตกน้ำมันไหลมาเรื่อยๆนะครับ
โอ้จากเสาแบบร้อยกว่าต้นก็คือมีต้นนี้ต้นเดียว
ต้นเดียวครับอายุอย่างนี้เนี่ยเป็นร้อยปีนะครับ
อือหือครับ
เป็นไม้ชุดสุดท้ายที่ปิดป่าสารวิน ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการเลยครับ
โอ้ โหครับผม
ทุกรายการจะมา
แหม
ดูกล้องตรงนี้หมด
ใครชอบทางนี้ก็มาได้เลย
แล้วก็ ใช่ครับมาได้เลยครับไม่ผิดหวังครับ
ครับผมเอาละครับเราจะไปไหนกันต่อครับพระเดชพระคุณครับ
อ้าวเดี๋ยวก็พาพี่มาหาไปดูเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นเทพมีฤทธิ์ของเขตประเวศ
เป็น อืม
เป็นหนึ่งเดียวเลยเป็น unseen Thailand ของประเวศเลย
ครับ
ทุกคนต้องรู้จักดีว่าเจ้าพ่อเสือ
เอาพ่อเสือ
เจ้าพ่อเสือนะครับ
ครับผม
ท่านไม่ใช่เป็นเสือนะเจ้าพ่อเสือเนี่ย
ฮะ
นะไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน
ครับมาถึงตรงนี้ครับผมนี่คือ เรียกว่าเจ้าถิ่นเจ้าที่ที่นี่เลย
เจ้าพ่อ เขาเรียกว่าเทพเจ้ามีฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เป็นเจ้าที่เขาเรียกว่าที่ดังโด่งดังที่สุดในเขตประเวศ
นั่นก็คือ
เจ้าพ่อเสือครับ
ครับผม
เจ้าพ่อเสือเนี่ยมีหลายตำนานนะครับว่า
ฮะ
จริงๆท่านไม่ใช่เสือ
ครับ
แต่ศีรษะท่านที่เป็นเสือรูปร่างเป็นเสือเพราะว่าท่านแปลงกายเพื่อรักษาพื้นที่ครับ
อืม
และทุกคนมาก็จะเจอพระเสือพระเสือพระเสือ
ครับ
กลายเป็นเจ้าพ่อเสือเพราะดินแดนเมื่อก่อนนี้จะเป็นด้วยชุมโจรนะครับ
โอ
ดัง้นั้นจะต้องมีพระที่ศักดิ์สิทธิ์คอยรักษาที่
ครับผม
ก็แปลงกายจากพระเป็นเสือนะครับ
อ่า
เพื่อคอยปกป้องรักษา อันนี้ นะครับ เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ
ครับ
อยู่บริเวณของท้องมังกรของเขตประเวศ
อืม
หลายๆคนนะครับก็สมหวังนะครับอย่างเช่นวอลเปเปอร์เนี่ย ก็เกิดจากว่าสองคนสามีภรรยานะครับมีลูก
ครับ
ลูกเกิดเป็นเขาเรียกว่าภาระภาวะปอดติดเชื้อ
ฮะ
คิดว่าจะไม่รอดนะครับมาบนบานศาลกล่าว องค์หลวงพ่อโสธรเนี่ยครับ ก็บอกว่าถ้าหายนะครับก็จะ บูรณะวิหารนี้ให้ใหม่นะครับนี่ครับ
อืม
ก็เขาบอกว่าเกิดบริเวณที่ท้องมังกรนะครับ
ครับ เราก็กราบตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
เอาเลยครับกราบได้เลยครับขอพรนะครับ
มาถึงตรงนี้ครับที่นี่เรียกว่าอะไรยังไงครับท่านอาจารย์พระครูครับ
ตรงนี้เรียกว่าบริเวณแก้ปีชง
ครับผม
วิหารแห่งนี้เขาเรียกว่าวิหารเทพประทานพร ใครเข้าไปแล้วขอพรเพื่อแก้ดวงชะตาแก้ปีชงนะครับ
ครับ
และเทวรูปที่เห็นทั้งหมดนี้ ผ่านพิธีทางประเทศจีนทั้งหมด
โอ้โห
ไม่ได้ทำในไทยทั้งสิ้นเลยนะครับ
แบบของแท้จากจีนเลย
อันนี้ ทุกอย่างของจีนหมดเลยนะครับเพราะว่านักลงทุนชาวสิงคโปร์และชาวจีนนะครับ
ครับผม
มีความศรัทธาองค์เจ้าพ่อเสือนะครับจึงสร้างวิหารแห่งนี้ ให้แก่คนไทยนะครับเพื่อได้กราบไหว้และขอพรแก้ปีชงนะครับ
โอ้โหครับ
เพราะเห็นว่าประเทศไทยเวลาแก้ปีชงเราต้องไปที่ไหน
ไปที่ไหนครับ
เยาวราช
โอ
รถติ้ดเข้ายากที่ที่แคบเขาจึงเอาเซียนแซมาดูว่าพื้นที่ตรงไหน ประจวบว่าเป็นพื้นที่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นบริเวณแก้ปีชงแห่งที่สองนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ครับ อืม
รวมทั้งมีบริเวณข้างในนะครับมีเจ้าแม่เต้าบอเล่นเนี้ยเนี่ยในประเทศไทยมีไม่ถึงห้าองค์นะครับ
โอ้
เป็นเทพเจ้าแห่งดวงดาวนะครับ
ครับผม
ดวงดาวและปีเกิดนะ จึงเรียกได้ว่าอันนี้คือสมบูรณ์แบบเลยโยมยังไงประเพณีไทยประเพณีจีนแทบจะกลืนกันไปแล้ว
องค์ตรง
นะ
ครับ
อันนี้ก็เต้าบอเล่นเนี้ยช่วงประมาณเดือนมกรา ก่อนตรุษจีนนะครับคนจะแน่นมากครับบริเวณที่นี่นะครับเพื่อแก้ปีชงขอพรกันนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณขอพรศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อันนี้เลื่องชื่อมาก
นั่นก็คือ
แล้วพวงมาลัยที่เห็นแดงๆเนี่ย
ครับ
เกิดจากความศักดิ์สิทธิ์ที่โยมมาขอในเรื่องของตัวเลขนะครับ ทุกงวดแล้วก็เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
โอ
หายอย่างอัศจรรย์นะครับ
้ ฮะ
เรียกว่ามาวัดกระทุ่มใครถูกผีเข้านะครับ ถูกผีเข้าถูกผีหลอกนะครับ แค่มาไหว้ขอพรนะครับ สิ่งพวกนั้นจะหายไปเองนะครับ
อืม
เพราะว่าเวสสุวรรณตรงนี้เนี่ย เป็นเขาเรียกว่าเป็นพิธีที่มีอาถรรพ์มากโยม
ครับ
วันแรกที่ไปหล่อนะครับ ก็ เจอด้วยปาฏิหาริย์เจอช่างหล่อด้วยความปาฏิหาริย์สองในขณะที่ทำพิธีหล่อนะครับ ก็เกิดลมฟ้าลมฝนนะครับ อย่างปาฏิหาริย์ทุกอย่างเลย
ครับ
สามและคนที่ทำพิธีเบิกเนตรในครั้งนี้ก็คือ เอ่อหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์ วัดประดู่นะครับ
อ๋อ ครับผม
ทำพิธีแล้วท่านบอกว่าเหมือนมีลมหายใจอยู่
โอ้เหมือนมีชีวิตเลย
เหมือนมีลมหายใจหายใจเข้าออกอยู่เรื่อยๆนะครับ
โอ้โฮ
แต่ถ้าเราเรียนตามประวัติหรือพุทธประวัติเนี่ย เวสสุวรรณก็เป็นผู้อารักขาพระพุทธศาสนาอารักขาพระพุทธเจ้ามาตลอดนะครับ
ครับผม
ครับดังนั้นทุกวัดนะครับมีพุทธมีเวสสุวรรณก็จะเกิดปาฏิหาริย์ต่างๆช่วยเหลือญาติโยมครับ
โอ้โฮพระพุทธรูปหลายปางเลยครับผม
บริเวณนี้นะครับเรียกว่า พระพุทธรูปแปดสิบปาง
ครับผม
จำลองเหมือนสวงสวรรค์
อ๋อ
เป็นที่ประทับของใครองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวนะครับถ้า โรงเรียนหรือองค์กรต่างๆนะครับมาดูงานเนี่ย
ครับ
พุทธประวัติจบในวันเดียว
โอ้โฮ ที่นี่ที่เดียวเลยชั้นนี้เลยพิพิธภัณฑ์พุทธรูปแปดสิบปางเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ เพราะ ถูกต้องครับมันจะเริ่มตั้งแต่ประสูตินะครับ
ครับผม
ตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน
ตั้งแต่เป็นแบบโอ้โห
จุติ
เทพ นะครับ
อ่าเทพจุติอยู่บนสวรรค์นะครับ
ครับผมชั้น
แล้วก็ลงมาประสูตินะครับ
ชั้นดุสิตนะฮะ
นี่
อ่า
ชั้นดุสิตชั้นดุสิต
ดุสิตเทพบุตรนะครับตั้งแต่เริ่มจุดกำเนิดนั่นเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
มีปางที่ หยิบผมให้กับตปุสะและพันธิกะด้วย
ใช่ครับแหมไม่เสียหาย
บางทีวัยรุ่นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหมือนปางตะเบะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะพระองค์จับเส้นผมนะฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
พระเกศานะครับ
ถูกต้องเลยเนี่ย
เห็นว่าตอนนี้อยู่ที่เมียนมาที่พม่านะครับ
ครับ
เจดีย์ชเวดากอง
เนี่ย
นะครับผม
เราก็ประเทศไทยเราก็มีอยู่ที่วัดสะเกษเนาะ
อ๋อของเราก็ไปวัดสะเกษด้วย
วัดสะเกษวัดสะเกษ
ไปวัดสะเกษมาแล้วครับ อ๋อก็
วัดสุทัศน์วัดสะเกษครับพิมพ์นี้
จากตอนนี้เลยใช่ไหมครับปางนี้เลย
ใช่ครับ
ดูแลภิกษุป่วยด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับดูแลภิกษุไข้นะครับ
ปางพยาบาลภิกษุอาพาธ
ครับ แต่ถ้าตามเอ่อตามนว่าเขาจะเรียกว่าภิกษุไข้
นะครับผม อ๋อภิกษุไข้แต่ภาษาแบบ
ใช่ครับ
ดั้งเดิม
ถูกต้องครับ
ครับผม
ที่พระเจ้าบอกว่าการทำบุญกับพระที่อาพาธจะได้อานิสงส์มากที่สุด
หากอยากจะอุปถากเราพุทธเจ้าก็ให้
ใช่ครับ
ดูแลภิกษุไข้ภิกษุป่วยภิกษุอาพาธนั่นเอง
ถูกต้องครับแม่แน่นอนจริงๆสำนวนยังได้อยู่นะเนี่ย
จำนวนยังได้อยู่นะครับ
สำนวนยังได้อยู่นะเรานี่
ก็ยังได้อยู่นะครับ ท่านพระอาจารย์พระครูคิดว่าปางไหนแปลกที่สุดครับที่อยู่ที่นี่ครับ
ในความคิดของอาตมานะ ปางนี้ครับ นี่ เหนือพระเหนือพระสบดีนะครับ
ยังไงครับปางนี้ครับ
ปางนี้คือพระพุทธเจ้านะครับ ก็แสดงปาฏิหาริย์ว่าเราเนี่ย มีธรรมมากกว่า ธรรมของเราคือ หรืออิทธิฤทธิ์ของเราเนี่ยเกิดจากธรรมะและบุญที่สั่งสม
อืมครับ
ไม่ได้เกิดจากการแสดงฤทธิ์ไม่ได้เกิดจากการเออมีทรัพย์มาก แต่ทรัพย์ของเราคืออริยทรัพย์นะครับ อันนี้คือปางหนึ่ง นี่ครับ อีกปางหนึ่งก็จะเป็นอันนู้นครับ
ครับผม
คือเราเคยเห็นนะครับ พระพุทธรูปเก่าๆทรงแบบนี้นะครับ
ฮะ
แต่เราไม่รู้ว่านี่คือปางอะไรนะครับ
เออปางนี้ไม่เคยเห็นนะครับ
ปางโปรดพกพรหมครับ
อ๋อยังไงครับ
หรือว่าปางเหนือพรหมนะครับ มีครั้งหนึ่งที่พระพุทธเจ้านะครับ ก็สนทนากับพรหมนะครับ
ครับผม
แสดงฤทธิ์แข่งกัน พระพุทธเจ้าก็ไปหลบอยู่ที่ไหน
ที่ไหนฮะ
ด้านเศียรข้างบน
หลบตรงนู้นเลย
ครับ เหล่าพกพรหมทั้งหลายก็มองหาไงก็ไม่เจอ
ครับ
นะครับ เรียกว่ามีฤทธิ์สูงสุดในในสวงสวรรค์ก็หาพระพุทธเจ้าไม่เจอ จนสุดท้ายพระพุทธเจ้าเราอยู่ข้างบนของเธอ จึงเกิดการยอมรับพุทธเจ้านั่นเองนะครับ
อ๋อ สาธุโอ้โหนี่แปลกนี่ไม่เคยเห็นจริงครับปางนี้ครับ
ครับ ยอมรับและยอมแพ้พุทธองค์นะครับ หรือว่าบางเรียกว่านารายณ์ทรงโค หรือพระพรหมทรงโคนะครับ หรือว่าอีกปางหนึ่งคือ เอ่อเขาเรียกว่าปางโปรดพกกับพรหมนะครับ
อ๋อเทได้เลยนะอันนั้นนะเออ
เอาเป็น อืม แล้วแต่แล้วแต่โยมแล้วแต่โยม
อ๋อ อ๋อร่อนร่อนร่อน
จ้ะ
นี่เลยครับ
ไปไปทางนี้ก็ได้ไปตรงนี้จะได้มุมน้ำจ้ะไป
ทางไหนดีครับ
เอาเลยพี่มหา
นิมนต์ด้วยครับเดชพระคุณครับท่านพระครูครับเขาร่อนยังไงนะฮะ
ทำบุญ เอาเอาเอาไป ส่วนใหญ่เด็กเขาจะมาร่อนกันประมาณนี้โยม ร่อนให้มันไปไกลๆ
อ๋อ อ๋อมีมีกิมมิกมีกิมมิก
อืม
เรียกว่ามีกิมมิก
จ้ะ
โอ้โห
ไกลๆหน่อยไกลๆหน่อย ได้พี่มา
เดี๋ยวพระคุณจะมาข้างบนแล้วครับเหมือนจะขอบคุณ
มันจะโอ้โหชุ่มเลยครับ
ขอบคุณแรงขอบคุณแรงไป
ปะพรมน้ำมนต์เลยครับนะ
แหมพระเดชพระคุณเปียกเลยนะโอ้โห
ไกลๆครับโยนไกลๆโยนไกลๆ ที่เขาบอกว่าร่อนไกลๆครับ
ยังมาอีกนะฮะ จะกินขนมปังแล้วหิวเลยนะฮะ
โอ้โหนมหน่อยใช้ได้นะครับ
โอ้โห
อันนี้มาจากบริษัทฟาร์มเฮาส์ด้วยนะ
โอ้มาจากฟาร์มเฮาส์ด้วยครับ
มาจากฟาร์มเฮาส์นะครับ ออกออกรายการได้ไหมเนี่ย
โอ้โห สุดยอดออกได้ครับเพราะว่าผมทำให้ฟาร์มเฮาส์อยู่ครับ
ออกได้นะ อ๋อ ของฟาร์มเฮาส์ครับฟาร์มเฮาส์
โมทนาให้ฟาร์มเฮาส์โอ้ยดีมากเลยครับที่ ต้องหัวเราะก่อนครับเมื่อกี้ไปให้อาหารปลาถวายมาปลาขอบคุณแรงมากครับสาดน้ำเหมือนสงกรานต์นะครับขอบคุณ
เจริญพร เป็นยังไง <laughs> ถือว่า พรมน้ำมนต์ให้
โอ้โหสนุกมากนะครับแล้วยังมีอะไรอีกมากมายนะครับที่วัดกระทุ่มเสือปลาอย่างนี้เด็กๆนี่ชอบมากเลยแบบร่อนขนมปังนะจากฟาร์มเฮาส์ด้วยเห็นว่าซื้อมาจากนั้นด้วยนะฮะ
<laughs> จ้ะ ครับ มีค่ะ จากฟาร์มเฮาส์นะครับฟาร์มเฮาส์ก็คือแบ่งส่วนทำบุญกันกับเรา
คนกินก็อร่อยปลากินก็อร่อยขอบอกขอบใจเราก็เลยเปียกปอนอย่างนี้เลยวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์พระเดชพระคุณ
เจริญพร จ้ะ อ่า อนุโมทนาบุญ
พระครูวินัยวินัยธรรัตนไตรนะครับโอ้โหชื่อยาวมากครับผม
จ้ะเจริญพร <chuckles>
หรือพระอาจารย์รัตนไตรของเราที่
อืม
พาชมวัดบางส่วนบางเสี้ยวเท่านั้นนะครับยังมีอะไรอีกมากมายมีโอกาสต้องมาที่วัดกระทุ่มเสือปลาให้ได้นะครับผมครับวันนี้ครับให้พร
อืม จ้ะ จ้าเจริญพรจ้ะ
ลูกเพจแล้วก็แหมเชิญชวนญาติโยมได้มาทำบุญที่นี่ครับพระเดชพระคุณครับ
ได้ได้ได้ก็ขอให้ผลิตภัณฑ์ปังๆทุกอย่าง
ครับ
ของดีมีคุณภาพเชื่อได้ มา เขาเรียกว่าพระด้วยกันเข้าใจกันดี
ทำไมรู้ครับผม
เอ้า พระด้วยกันนี่เราเข้าใจกันที่สุดแล้วว่าถ้าของไม่ดีจริงไม่ขายนะครับ
แหมผม โอ้ยสาธุครับพระเดชพระคุณครับขออนุญาต
อ่ามามาช่วยถือหน่อย อ่าจ้ะ
มือออกโอ้ผลิตภัณฑ์จากสมปองมิ้นนะครับทั้งกาแฟชาไทยแล้วก็โกโก้มิ้นครับหุ่นจะได้เพรียวกว่านี้
จ้า สาธุจ้ะ
ของผมจากร้อยหกนี่เหลือแปดสิบเก้าแล้วนะฮะ
<laughs> โอ้ เดี๋ยวต้องลองแล้วต้องลอง
แปดสิบเก้าแปดสิบแปดเราลงไปสิบเจ็ดสิบแปดกิโลแล้ว
ต้องลอง เดี๋ยวคราวหน้ามาจะเพียววันนี้ให้ดู
นี่จากสมปองมิ้น
<laughs> ต้องเอาไปลองก่อน อาจารย์อาจารย์เจริญพร อนุโมทนาบุญนะครับ
ถวายพระเดชพระคุณไว้นะครั
จ้า เจริญพรจ้ะ
บขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวจะไปถวายหลวงพ่อ